สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน Toyota Pretty ฟองฝ้ายค่ะ
ค่ะ และดิฉัน Toyota Pretty ปลาค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองลูอองนะคะ ซึ่งออกจากปารีสมาแป๊บเดียวเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และที่เมืองลูอองแห่งนี้นะคะ ก็มีสุสานของนักบุญโจออฟอาร์คค่ะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นค่ะ เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญนะคะ แล้วก็ยกย่องที่พระองค์นะคะ ได้เป็นเทพเจ้าอีกหนึ่งองค์นั่นเองค่ะอันว่าตอนนี้ค่ะฝ้ายตามเราสองคนนะคะ ไปเที่ยวเมืองลูอองกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศที่เมืองรูอองเนี่ยสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะก็อยากให้ปาพูดถึงประสบการณ์การได้เป็น Toyota Pretty หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ก็ในเรื่องของความมีระเบียบวินัยนะคะ ความรับผิดชอบความตรงต่อเวลาค่ะ ทั้งในเรื่องความรับผิดชอบของตัวเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานนั่นเองค่ะ ซึ่ง Toyota Pretty นะคะ ถือว่าเป็น Image ของ Toyota ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็ต้องรักษา Image ของ Toyota ไว้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วฝ้ายล่ะคะรู้สึกยังไงกับการที่ได้เป็น Toyota Pretty คะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะเพราะว่าได้รับเกียรติจาก Toyota นะคะให้เลือกเรานะคะให้มาเป็นตัวแทนในการนำเสนอการขายนะคะและยังเป็นหน้าตาของบริษัทอีกด้วยและสิ่งหนึ่งนะคะที่พิเศษมากๆเลยนะคะนั่นก็คือการได้มิตรภาพจากเพื่อนๆนั่นเองนะคะรวมถึงการได้มาดูงานที่ปารีสนะคะและรายได้นะคะปีละ600,000 บาทอีกด้วยค่ะและใครนะคะอยากได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสมัครได้ที่ www.toyotapretty.com ค่ะ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนกันคะฝ้าย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาล่องเรือในแม่น้ำแซนนะคะชมบรรยากาศทางน้ำของกรุงปารีสกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศรอบๆนะคะโรแมนติกมากๆเลยค่ะ แถมยังเห็นหอไอเฟลทางด้านหลังด้วยนะคะ
ค่ะและหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปไหนกันต่อคะ
หลังจากนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะพาสาวๆนะคะ ไปช้อปปิ้งกันที่ห้างแกลเลอรี่ลาฟายแยตนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าห้างนี้นะคะ ก็เป็นห้างที่ขึ้นชื่อของกรุงปารีสเลยก็ว่าได้ค่ะ มีทั้งสินค้าแบรนด์เนมต่างๆ มากมายเลยให้เราได้เลือกช้อปปิ้งกันค่ะ
ค่ะและหลังจากที่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะเราจะได้มีโอกาสนะคะไปชมโชว์ลีโดค่ะซึ่งเป็นโชว์ที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของกรุงปารีสกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวปากับฝ้ายก็ต้องขอตัวนะคะ ไปซึมซับบรรยากาศสุดหรูสุดโรแมนติกตรงนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะเข้าไปชมคาบาเล่โชว์ค่ะ ซึ่งเป็นโชว์อันดับหนึ่งของกรุงปารีสนะคะ นั่นก็คือโชว์ลีโดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะเข้าไปดูแล้วแหละเดี๋ยวตามพวกเราทั้งสองคนเข้าไปเลยค่ะ
ไปเล ย เป็นยังไงกันบ้างคะปา เมื่อวานนะคะที่เราไปดูโชว์ลีโดค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งนับเป็นโอกาสดีๆของเรานะฝ้ายที่ได้มาชมโชว์ดีๆแบบนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าใครนะคะอยากได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสมัครได้ที่ www.toyotapretty.com ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับเพื่อนๆอีก2คนนะคะ ที่งาน Paris Auto Show ค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ
บ๊ายบาย